เกี่ยวหญ้าเนเปียออกจากสวนค่ะ จะเกี่ยวไปให้เด็กๆ จะให้เขากินมื้อนี้วันนี้เป็นวันสุดท้ายต่อไปนี้ ก็จะไม่ได้กินจากมือยายน้อยในปี 25 แล้วค่ะ แต่จะไปกินใหม่ในปี 26 ค่ะ ให้เขากินเอาเลิกเอาชัยเนาะเลี้ยงเขามาแล้วก็ อันนี้ยอดอ้อยนะคะ ยอดอ้อยแต่เขาก็กินค่ะ ไปต่อกันค่ะ อันนี้ก็คือที่ป่าฝรั่งของยายน้อยเองค่ะ หน้าสวนค่ะ สามเหลี่ยมกดเลย ถ้าปล่อยไว้ไม่เกี่ยวก็ดูสิน่ะตอนนี้น้ำค้างกำลังน่ากินเลย ถ้าปล่อยไว้ไม่เกี่ยวมันก็จะแก่เปล่าๆไม่น่ากิน
อ่อนเยอะเลย
ก็ใช่อะสิเนี่ยหญ้าก็ยังถอนไม่เสร็จนะแต่เห็นแล้วมันจะอ่อน เนี่ย เกี่ยวไปให้เด็กๆกินเพราะเขาจะได้กินกับเราเป็นมื้อสุดท้ายแล้วมื้อนี้วันนี้ เดี๋ยวต่อไปก็จะไม่ได้กินกับเราอยู่แล้วในปี25ไปค่ะพร้อมเดินทางเอาอาหารไปส่งน้องวัวค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกล้องสั่นกล้องสั่น
มาหาคุณป้ากันแล้ว
เพราะว่า
ปีใหม่แล้วแล้ว
ต้องให้เขากินเอาเลิกเอาใช้ในปีสุดท้าย เอ้ยไม่ใช่ในวันสุดท้าย โอ้ยเส้นทางก็ไปไม่ถึงเด็กๆเอ้ย เอาเหลือตัวเดียวเหรอ โอ้ย
ออก
อุตส่าห์จะเอาเลิกเอาชัยสักหน่อยให้กิน กินอิ่มก่อนออกบ้าน มาวันนี้จะได้กินอาหารจากยายเป็นมื้อสุดท้ายวันสุดท้ายแล้วนะทุกคน ต่อไปก็จะไม่ได้กินอาหารจากมือยายในปี25แล้วนะ อ้าว
ป๊อด
อ่ะกินให้อร่อย โชคดีไอ้ท้องออกไปแล้วเหรอเหลือแต่กระถิน เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะน้อยหน้ากันว่าไม่ได้กินอาหาร มื้อสุดท้าย ในปี25จากยาย เนเปียก็มีนะ สารีบมายังไม่ทันพ่อเขาเลยพ่อเขาออกคอกก่อน ก่อนออกบ้านเราต้องกินอิ่มกินหนำเผื่อเดินทางหวังข้างหน้าไม่ได้ไม่มีหญ้าไม่มีอาหารให้กิน ยังไม่ทันพ่อเขาเลย เอาเลิกเอาชัยปีเก่าดันปีถึงปีใหม่ เอาเดี๋ยวกระถินไม่ได้กินเนเปียเดี๋ยวเอาเนเปียให้กินหน่อย นี่กระถินเหลือกระถินผู้เดียวนี่ทุกคน อ่ะ เหลือกระถินผู้เดียวเอากระถินมองกล้องกับให้ยายหน่อยเร็ว พวกจะได้เอ็นดูถล่มไลค์อ่ะ อันนี้เนเปีย เป๊กดูนี่นะ วันนี้เป็นแบบนี้นะ วันนี้ไม่เป็นต้นใหญ่
กินนะ
อ่ะดูกันไป เรียบร้อย